ดึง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 ป๋า เอาออกมาทีละสองตัวนะครับ
ขึ้นโน่นเลยแม่ดึงขึ้นเจ้าขึ้นไปทั้งถนนแม่
เออ มาป๋าเสียงมา
เขาโทษ
อืม ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยจะบ่ร้อยห้าสิบโลหมดตัวนี้
เดี๋ยวนำกำลังคนมาอีกเดี๋ยวไปเอาสูตรมาอีกอยู่
ซึ่งหมูหน่อยหมูใหญ่
ไปหลายคนบ่ได้แนวมื้อนี้มันบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับพี่น้องครับผมได้รับสายโทรศัพท์นะครับจากน้องเอกนะครับโทรมาว่าพี่น้องทางบ้านดอนแคนตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักครับพากันย้ายหมูนะครับ อ่าผมก็เลยรบกวนขอให้น้องเอกครับทีมงานภาคสนามของทุ่งกุลา channel นะครับถ่ายภาพบรรยากาศการย้ายหมูความเดือดร้อนของพี่น้องบ้านดอนแคนใหม่พี่น้องเข้าเบิงครับไปเบิงน้ำกันครับ
สวัสดีครับ ผมสร้างเอกด้วยครับวันนี้ก็ มาถ่ายทำการย้ายหมู หมูจากประสบ น้ำไผ่น้ำท่วมนี่แหละครับ บ้านแค้นตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ อยู่กับพ่อพ่อยังนี่พ่อพ่อซื้อหยัง
สายยนต์ศรีจันทวงศ์
ครับผม อันคอกหมูผู้ใดนี่ครับ
ของหมู คุณวี่
อ๋อคอกหมูพญวีมีเพชรเนาะ
แม่ยายเพ็ญ
ครับ ประสบปัญหา
ประสบปัญหา น้ำท่วมคอกหมู
ครับ หมูเพิ่นจักโตพ่อ
หมูว่ามันสิหลายโตอยู่บ่
ครับ
ผมก็บ่เห็นคอกหมูเพิ่น
ครับ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นเนาะ
แล้วก็เอาขึ้นมาสิถ้อยหมูขึ้นมาใส่นี่แหละใส่รถสิ
ครับ
ถ้อยขึ้นมาไว้ทั้งสูง
ครับ ผมเป็นนักข่าวภาคสนามของไอ้ต้นทุ่งกุลา channel นะครับสร้างเอกครับผม มาแล้วกำลังทยอยเริ่มทยอยหมูมาแล้วครับ
หมูมาแล้วครับ
เบิ่งสภาพด้วยครับผม น้ำท่วมแห้ง จักปีละป๋าจังได้ท่วมจังสิ
ตอนนี้ปีหนึ่ง กับบ่ขึ้นปานนี้
อ่า
ได้สี่สิบกว่าปีแล้วแต่ว่ากันครบรอบนี้ก็สิเข้าแปดร้อยปี
ป๋า ครับ
สิเข้าแปด เจ็ดสิบปีอย่างละ
ครับ
รอบรอบปีเจ็ดสิบปีอย่างเลย
ครับ มาแล้วครับ หมูตัวแรกครับผม ไปมาป๋า <laughs> ถอดเกือบเลย เดี๋ยวจะเดี๋ยว ถอยรถมานี่ พ่อได้ นี่แหละครับ ขนเคลื่อนย้ายเอาขึ้นรถ ก็ ไทยบ้านก็ได้มาซอยกันนะครับตอนนี้ก็กำลังล่อความช่วยเหลือจากเทศบาลเพิ่นอยู่ เพิ่นกำลังเอาเรือเอาหยังมาซอยแหละครับผม ก็ทุลักทุเลแน่แหละครับผม เพราะว่ามันเป็นหมูแม่พันธุ์เบิ่งแล้ว ร้อยห้าสิบโลแล้วครับผม ตัวที่สองก็มาแล้วครับ ป๊าดโถ ตัวนี้ตัวใหญ่
เออกำลังสิดึง เออบ่เป็นหยังบ่ตกบ่ตก ใจเย็นเฮาเฮาจะไปเฮ็ดแห้งทีละคันเฮ็ดแห้งหมูกระดิ่งตัวเนาะ เออมากองก็บ่เป็นหยังดอกพอทั้งหนามกองไว้อยู่ เจ้าของอยู่ทั้งเลือกเนาะ
ตอนนี้ไทบ้านก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันมาซอยเอาหมูขึ้นจากน้ำ ของภัยน้ำท่วมเที่นี้นะครับ ตัวที่สามกำลังมานะครับผม เบิ่งความลำบากของพี่น้องนะครับ ย้ายหมูนี่บ่ธรรมดาเด้อเบิ่งเอาเด้อครับ ระวังน้ำบักจับแม่เด้อ บ่
ไปสิฮู้ว่าหมูสิได้ย้ายหมูบ่ได้เลือดตะแหงพุ่นเว้ย
อืม ดึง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 ป๋า เอาออกมาทีละสองตัวนะครับ
ยากตัวนี้ มันขึ้นบ่ทันได้เด้อ
เออ
มันบ่เข้า
มาป๋าเสียงมา
ตัวนี้ มันบ่เข้าโทษ
อืม ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยจะบ่ร้อยห้าสิบโลบ่ตัวนี้ มาป๋าเอาดึงเชือกเอา ซอยกันนะผม ชาวบ้าน
เดี๋ยวนำกำลังคนมาอีกเดี๋ยวไปเอาสูตรมาอีกอยู่
ทั้งหมูหน่อยหมูใหญ่
ผมไปหลายคนบ่ได้แนวมื้อนี้มันบ่
ครับนั่นคือภาพความเดือดร้อนของพี่น้องเฮาครับก็ซอยเหลือกันไปทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งกะคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับสำหรับพี่น้องที่มีภาพความเดือดร้อนอยากส่งภาพความเดือดร้อนมาให้ผมต้นทุ่งกุลาครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับแล้วก็ส่งเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปละครับสวัสดีครับ